สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสวนไพรไร้สารนะคะ วันนี้นะคะไพรก็จะพาทุกท่านนะคะ มาดูข้อแตกต่างนะคะ ระหว่าง กล้วยสองสายพันธุ์นะคะ ก็คือกล้วย ลายทหารพรานแล้วก็กล้วยเรดฮาวายนะคะ ซึ่งความแตกต่างเหล่านี้นะคะ ก็ทำให้ ผู้ที่ซื้อกล้วยนะคะได้รับกล้วยไปอาจจะไม่ตรงตามปกนะคะ แล้วก็ไม่ตรงตามสายพันธุ์นะคะ วันนี้ไพรก็เลยจะ มา ทำ คลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นการเตือนภัยหรือเป็นการแนะนำนะคะเพื่อนๆนะคะ ให้ได้ เลือกกล้วยตรงตามสายพันธุ์ว่าจะเป็นกล้วยเรดฮาวายหรือว่าจะเป็นกล้วยลายเสือพรานนะคะ เดี๋ยว เราไปชมกันเลยนะคะว่ามันแตกต่างอย่างไรนะคะ อันนี้นะคะก็คือกล้วยเรดฮาวายนะคะ เดี๋ยวไพรจะให้ชมกล้วย เสือพรานนะคะ อันนี้เป็นกล้วยเสือพรานนะคะ กล้วยทหารพรานหรือกล้วยเสือพรานนะคะเขาก็จะมีลาย ลักษณะลายก็ เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันจะแตกต่างอย่างไรใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือ กล้วยลายเสือพรานนะคะ หรือว่ากล้วยทหารพรานนะคะ ที่มีชื่อเรียกว่ากล้วยลายทหารพราน หรือว่ากล้วยเสือพรานนะคะ ก็เพราะว่าลักษณะลายของเขานะคะ บนใบนะคะก็จะมีคล้ายกับเสื้อของทหารพรานนะคะ ชุดของทหารพรานนะคะ เอ่อ เวลาคนเดินป่านะคะ เขาไปเห็นนะคะ เขาก็ จะบอกว่า มันลายเหมือนทหารนะคะ เราก็เลย เขาก็เลยเรียกมันว่าลายทหารพรานนะคะ กล้วยชนิดนี้นะคะ เขามีประโยชน์นะคะ ก็คือเขาสามารถที่จะ นำมาเป็นยาได้นะคะ เป็นกล้วยเป็นยานะคะ แล้วก็สามารถที่จะกินได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะแต่ว่าลักษณะของลูกนั้นจะเล็ก และมีเมล็ดเยอะนะคะ ก็ไม่ค่อยนิยมที่จะนำมาประกอบเป็นอาหารชนิดต่างๆ หรือว่าทำเป็น เอ่อผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ กล้วยลายทหารพรานนี้นะคะ ก็จะอยู่ตามป่านะคะ แถบภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ และมีมากนะคะในป่าที่ดิบชื้นนะคะ เดี๋ยวจะเปิดใต้ใบให้ดูนะคะ ลักษณะใต้ใบนะคะ กล้วยทหารพรานนี้นะคะ ใต้ใบจะมีทั้งแบบสีแดงแล้วก็สีเขียวนะคะ แดงออกเลือดหมูนะคะ แดงน้ำตาลนะคะ ส่วนกล้วยชนิดนี้นะคะ ก็คือกล้วยเรดฮาวายนะคะ กล้วยเรดฮาวายนะคะ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนแหล่งที่มานะคะ ก็ตามชื่อเลยนะคะ ก็จะมาแถบจากอเมริกานะคะ อเมริกา แอฟริกา พวกนี้นะคะ จะมีกล้วยสายพันธุ์นี้เยอะนะคะ ลักษณะก็ลายแทบจะแยกไม่ออกนะคะ ถ้าคนไม่รู้ ลายลักษณะลายจะเหมือนกันมากนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูค่ะ เรดฮาวายจะเป็นแบบนี้ ส่วนอันนี้คือทหารพรานนะคะ แต่ว่าสีเขียวของทหารพรานจะชัดเจน แต่ว่าเมื่อเขาโตแล้วนะคะ ทหารพรานเนี่ย เขาจะ เอ่อใบค่อนข้างที่จะเป็นสีเขียวนะคะ จะลายไม่ค่อยจะเห็นแล้วนะคะ ลายก็จะเริ่มลบและจางไปนะคะ ก็จะมีบ้างแต่ว่าก็จะไม่ค่อยเจอชัดเจน ส่วนเรดฮาวายนะคะ ลักษณะลายนะคะ จะอยู่แบบนี้เลยนะคะ ก็จะกระจายตามใบนะคะ ส่วนท้องใบก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ และขอบข้างใบนะคะ ดูขอบข้างใบนะคะ ความแดงจะชัดเจนมากนะคะ ตอนเด็กๆนะคะ มันก็สามารถที่จะแยกออกได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวดูตรงคอนะคะ คอของลำต้นนะคะ นี่จะไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะคอของลำต้นของเขา ตรงนี้นะคะ จะมีกาบใบ จะมีเขาเรียกปีกใบใช่ไหมคะ ปีกหรือกาบที่หุ้มเนี่ยค่ะ จะชัดเจนนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะจะคล้าย พวกกล้วยไข่กล้วยหอมนะคะ พวกนี้นะคะ เออกล้วยหอมค่ะ ขออภัยค่ะ จะคล้าย จะคล้ายกล้วยหอมนะคะ ส่วนตัวของเขานะคะ ลูกก็จะคล้ายกับกล้วยหอม รสชาติก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นพวกตระกูลกล้วยหอมทั่วไปนะคะ เพียงแต่ว่าสีของเขาจะเป็นสีแดง อันนี้มาดูเสือพราน คอจะเป็นอย่างนี้นะคะ คอลักษณะคอลักษณะใบจะคล้ายกล้วยป่านะคะ ใบเรียวยาวแบบนี้นะคะ เมื่อโตแล้วก็จะออกยาวๆ คอของเขาก็จะไม่มี ปีกหรือกาบหุ้มเป็นสีแดงนะคะ ลำต้นก็ไม่แดงนะคะ ส่วนเรดฮาวายดูค่ะ ลำต้นจะออกแดง ชัดเจนกว่านะคะ ใบก็คล้ายกล้วยหอมเลยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะพาไปดู ต้นใหญ่นะคะของเรดฮาวายนะคะ ส่วน กล้วยเสือพรานนะคะ กล้วยทหารพรานยังยังไม่มีต้นใหญ่กว่านี้นะคะ เดี๋ยวต้องรอสักพักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ไปดูต้นใหญ่กันค่ะ อันนี้เป็นต้นใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ที่พลอยไม่มี เอ่อ ต้นใหญ่ที่มีลูก ให้ชมนะคะ ดูค่ะ ตรงร่องใบ ตรงร่องใบนะคะ ก็จะออกสีแดงชัดเจนแบบนี้นะคะ อันนี้คือสีของเขานะคะ สีตามใบนะคะ จะออกสีแดงกว่า ทหารพรานนะคะ ส่วนยอดที่ออกใหม่นะคะ ก็จะออกสีแดงชัดเจน เรามาดูใต้ใบนะคะ ใต้ใบก็จะ เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ดูเส้น เหมือนกันนะคะ ถ้าจะให้ชัดเจนนะคะ ดูตรง ตรงร่องของใบนะคะ ของก้านใบนะคะ แล้วก็ จะชัดเจนที่สุดนะคือก็ก็คือตรงนี้นะคะ ตรงคอเขานะคะ ก็จะมีกาบ กาบหรือว่าปีกตรงนี้ค่ะ อันนี้เขายังยังเด็กอยู่นะคะ จะเห็นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่เมื่อกี้ก็ พอที่จะให้เพื่อนๆได้เห็นถึงความแตกต่างได้นะคะ ลำต้นนะคะจะไม่เป็นสีเหลืองหรือว่าขาวอมเขียวแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะแดงนะคะ เอ่อ อันนี้ก็คือข้อดีนะคะที่ว่าทำไมเรามาดูตรงตอนตอนที่เขายังเล็กนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ การขายกล้วย ในเอ่อ ในกลุ่มหรือว่าในออนไลน์นะคะต่างๆนะคะ เขาจะส่งกล้วย ที่มีลำต้นเล็กมาให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นการแยกจาก การมองต้นเล็กนะคะ จะเป็นการง่ายกว่าที่จะเห็นต้นใหญ่นะคะ ถ้าเห็นต้นใหญ่ก็จะไม่ค่อย เอ่อแยก ออกได้นะคะ เพราะว่า เอ่อบาง บางต้นของเสือพรานนะคะ จะคล้ายๆกันเลยนะคะ ออกแดงชัดเจนเลยนะคะ ใต้ใบ เพียงแต่ว่าความแตกต่างบางจุดนะคะ เขาจะไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ก็ เพื่อนๆน่าจะ แยกออกแล้วนะคะว่า อันไหนเรดฮาวายนะคะ อันไหน กล้วยเสือพรานนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะไพก็คงจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ รอดูรอติดตามรับชมนะคะว่าไพจะนำเสนอกล้วยชนิดใดบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ